สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆที่รัก ทุกท่าน ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกตลอดนะครับทำให้ สวนดู ชุ่มชื่นสวยงามนะครับร่มรื่นดี นี่ก็เสียงน้ำตกเล็กๆไหลนะเป็นน้ำไหลมาจากบนป่านู่นนะครับ ก็เป็นลำธารเล็กๆตรงนี้ที่ผมทำคลองไส้ไก่ไว้นะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งถ้ามันชุ่มฉ่ำแบบนี้ สิ้นเดือนนี้ก็สวนนี้ก็เปิดต้อนรับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ อาจจะเห็นดอกไม้สวยๆอยู่ในสวนเริ่มบาน แล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มโตกันขึ้นบ้างนิดหน่อย เพราะว่าสวน3 เดือนอยู่เลย ก็รอดูผลงานไปเรื่อยๆนะครับ คือเป็นความภูมิใจและตั้งใจอย่างยิ่งที่ผม ได้ลงมือทำสวนนี้ตั้งแต่เริ่มแรก สวนนี้เป็นสวนที่3แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมา จาก1สมอง2มือน้ำพักน้ำแรง ตรงนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมากางเต็นท์นอนกัน หน้าหนาวปีนี้ก็ มาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาเลือกสรรหาเอาว่าใครอยากนอนตรงไหน อยากเข้าดาวกันยังไง ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลย เบอร์โทรติดต่อตาเล็กนะครับ 0878754488 นะครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ